อาแน่ฮอดชุดใหม่ปลายทางเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องสวัสดีทา่านผู้ชมวันนี้สิงอยู่ที่น้ำเปียนยุลาป่าเนาะซึ่งเป็นสถานที่หนึ่งสถานสถานที่เที่ยวสถานที่หนึ่งเป็นเดนมาร์กอีกแห่งหนึ่งที่มาโบกไก่จากนครหลงวงเวียงจันท์นะท่านผู้ชมหากผู้ใดได้มาเที่ยวเวียงจันท์เนาะ ก็เดี๋ยวมาเที่ยวสถานที่นี้ซึ่งตอนนี้กำลังจะขึ้นรถเป็ไปย่างขวัวนะอยู่ที่จุดน้ำตกพี่เราเดี๋ยจะมีเดี๋ยวจะมีไกด์กาพาไปเนาะตอนนี้ซื้อปีเป็นที่เรียบร้อยมาที่นี่ต้องได้ซื้อตั๋วก่อนนะก่อนที่จะขึ้นไปนะเรา ออเสียเงาก็ตังซื้อบีซอนคือคนหนึงเซ็ตนีบเนาะซื้อบีถ้าเงินบาทก็ูกประมาณร้อยกว่าบาทสอง้อยบาทน่าจะ200้อบาทเนาะเพราะว่าบวกสือสามเต็มเด้จะนัก็จะมีกาของพระขึ้นไปนะพี่น้อง ที่นครหลวงเองจันก็จะดูมาเที่ยวสถานที่นี้เด้อใกล้กะถนนสิสิบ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 สาบสิบลิบสิบบิบิสิสิ กายเพื่อนจะนำไป,ไปยางก,ก็ไต้ไต้ขวาปะเออไต้ขวาอูอยู่<อ>มันมอ,อ่าโอเคโอเคมันจะมีอยู่จากขวาทั้งหมดน่ะซาไปขวาเนาะซึ่งเขาจะใส่เวลาอยู่ประมาณสงวงกว่าี่น้องอ่ะไปกันเลย าหผา้สมมห่อนนะตัวนี้จะเป็นขวาตัวที่นึ่งเลยเนาะตัวนี้เป็นขวาขวานนึ่งแมนบอลโอ้สำหรับแบ er นะ็คแ er พคเกอร์เนาะแบ็คแพคเกอร์คนใดที่สนใจในกิจกรรมย่างขวาอูนี่เหมาะสมเลยพี่น้อง โอเคโอเควัดตัวที่สองแล้วนี่ท่านผู้ชสมสูงเติบอยู่ดิแต่ก็วิวงามเนาะวิวงามงามได้เสี่ยวแนมงลูกข้างล่างเสี่ยว นี่เลย <Okay. S 1> จุดนี้จะเป็นจุดหนึ่งอากาศจุดชมวิวเนะจะเห็นท่อขึ้นลานี้เลยเลยไปต่อเลยพี่นอ้อง เออมองอันน um ้ําตกมันอยู uh ่อยู่ไสฮะอยู่เทิงพุ่นว่ะโอ้แต่ตอนนี้เฮากําลังจะเฮาสิไปน้ําตกสิไปน้ําตกนนีออโอเคตอนนี้เฮากําลังสิย่างไปน้ําตกกะไอ้น้ําเที่ยวเพิ่นเพิ่นนําเฮาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อมาทีนี้บ่ต้องย่านว่าสิดงทางนะเพิ่นมีกล้น้ําม กำลังจะลงไปสู่น้ำตกเนาะทางลงสู่น้ำตกลงจากขวาขวาตัวนั้นแล้วก็จะมาย่างข้างล่างเพื่อลงไปน้ำตกเนาะแต่น่าเสียดายเพื่นว่าช่วงมีบุบมีน้ำเนาะเพราะว่าเป็นส่วหน้าแรง้งถ้าว่ามาส่วหน้าฝน มีหน้ามันจะงามหลายนี่ท่าผู้ชมอยู่ข้างบนเนาอ,อยู่เนี่ยก็จะมี10บสิบลายนาะสิบลายที่เขาแต่ว่าวันนี้สิงโบร่ซื้อแพ็กเกจการขี่สิบลายเนาะเพราะเพราะว่ากลัวย่านนะ เวลาเ่าวยางเนาะมันแกว่งไปแว่งมาเป็นตะย่านเด้แต่มันก็บดตกเนาะเขาก็เก็ดมาตรฐานเรื่องความปลอดภัยนี่นมันจะมีตะไคร่มีเขาเห็ดป้องกันมันบดตกง่ายหรอกแต่เขาก็เหาย่านเด้ย่านซื้อๆนะ อันนั้นเขาเห็นเนี่ยเขาเห็นเนี่ยฮะ,อ,ะอ๋อจุกอยู่ข้างเทิงเนาะเขากำลังสร้างเห็ดมองเด่นกิจกรรมอีก แล้วท่านผู้ชมขอแล้วน้ำตกเนาะแต่ว่าคือสิ่งเบลาละช่วงนี้มันช่วงนันแรงเลยบบมีน้ำเลยบบมีน้ำเนาะนี่ถ้ามาช่วงน้ำน้าฝน,านจะมีน้ำแต่งงามหลายงามกว่านี้ ตัวนั้นไปแล้วบ่ฮนตัวนั้นแป่ไปแล้วตัวใดใส่ชุดฮะตัวใดใส่ชุดไปต้องเลยใส่เซฟตี้ไปวะโอ้นั่นตลาดนี่เนาะ <c oughs> เสียกเป็นเสียกตัวเดียว z ้มตอนนี้ก็กำลัอง,อย,งย่างกลับเนาะเไปไต้โคอ,อูเป็นทีเ่าไ้ร่แล้วก็จะกลับกลับไปหารถจุดที่เขาม,ามาเมื่อกี้ความจริงแล้วก็มันก็ยังมีลากหลายกิจกรรมให้เล่นเลยท่านผู้ชมแต่ว่าวันนี้สิ่งมา มาข้ามโพธ์เนาะโพธที่นี่ก็สามโมงลวดังจากใต้หวอ,อูลแล้วก็มาต่อที่ขี่รถลุบพี่น้องโอ้ยตื่นเต้นหน่วยมานี่ต้องไ้ขี่ได้ทัพพสูมอันนี้จะเป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งเราท้าวันเที่ยวลำเลี้ยบริเกียร์นี่คือว,ว่ามาพอ มาหอนปนีน้เนาะไก่หัวแอ่งแกเป็นกน้อนแอ่เราสิกิจกรรมเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งทู่ดู เ <G ül üyor> สียงจเง,ง,ง,งแล้วตัวนี้จะเป็นขออูใกล้ๆจุดสิกอินนะท่านผู้ชมโอ้ธรรมะสว่วงฝนตกเนาะช่วงมี มีน้ําจังามหลาแต่ว่าช่วงนี้มันสิงมาช่วงที่บ่มีน้ําเฮานีจะเป็นไๆกับสะใบน้ําเลย อยู่มองมื่อห้ามหฮอนเราจะมีสะไวน้ำเลยนี่ท่านผู้ชมนี่ อามาฮอดีคลิปของสิงก็จบลงแข่งทอนนี้เนาะท่านผู้ชมทางบ้านก็จะดื่มกดติดตามไว้เพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปของสิงเด้ออย่าดื่มกดติดตามกันเลยทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้สิงเห็ุคลิปต่อตๆๆต่อไปเนาะสบายดี